ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง แสบเดินพระ33นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันที่อู่ PT Auto Service นะครับผม บายช่างหมู ก็ <coughs> วันนี้ก็เอารถมาเจ้ากะทิ ถ่ายน้ำมันเกียร์ครับพอดีช่างแก่บอกว่าน้ำมันเกียร์เริ่มดำแล้วครับ ก็ ซื้อน้ำมันเกียร์แล้วครับตอนนี้ก็กำลังจะ ดำเนินการเปลี่ยนถ่ายนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ไปดูก่อนนะครับว่าในอู่มี รถอะไรเข้ามารักษาเข้ามาซ่อมแซมกันบ้างนะครับ คันนี้เลยครับ คันนี้เครื่องพังนะครับชาร์ปล็อก ยกเครื่องลงแล้วครับ เป็น Isuzu 4 ล้อ 4 ล้อใหญ่นะครับ เครื่องอยู่นี่นะครับ โฉมหน้ารถ ที่เดินผ่านกล้องไปแวบๆนั่นช่างแก่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ แกมินิคูเปอร์ทำอะไรวะเนี่ย ฮะแก มินิคูเปอร์มาทำอะไร ฮะ อ๋อต้องถามลูกพี่นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ มินิคูเปอร์ แจ๊ส คันนี้ชนหมามาครับ ก็มาให้ช่างหมูซ่อมให้ครับ นี่นะครับก็3คันแล้วครับ แล้วก็อีซูไทยลุ่ง แวนคาฮอยอยู่ครับ มีอีกครับ แล้วก็รถเก๋ง คันนี้ โตโยต้าอัลติส นะครับ ก็จะซ่อมแซมอยู่ครับ ซ่อมบำรุง แจ็คคันนี้ก็ชนหมา อะไรนี่ครับเกลื่อนเลยครับ เจ้ากะทิก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเกียร์ครับน้ำมันเกียร์อยู่นี่ครับ3 ลิตรนี่ครับ นี่น้องแก่ก็มุดเข้าไปถ่ายแล้วครับ เห็นแต่ขาโผล่มานะครับ ขาน้องแก่ ก็สภาพโดยรวมก็ยังตามเดิมครับบริเวณอู่ อันนู้นก็เนินพระ02ครับจอดอยู่ครับเสร็จแล้วครับแกรถพี่เจมส์เสร็จแล้วใช่ปะ อ้าวยังไม่เสร็จอ่ะ
เจ้าเข้า
เจ้าข้าว รอครับ เจ้าข้าว ต้องตามหมอปลามาจัดการมา <laughs> อู่ก็ประมาณนี้ครับผม รถที่อยู่ในอู่ ครับก็ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระ33นะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ